สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม มันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบง 90 นะครับ นี่ฉีดพ่นทางใบนะครับ ฝนตกนะครับ รอให้ฝนออกไม่ออกวันนี้ว่าฝนจะหยุดแล้ว ก็ไม่หยุดครับ ก็เลยต้องออกมาพ่นครับ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ห้วยบง 90 นะครับเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดของศูนย์วิจัยพืชไร่ห้วยบงครับ ห้วยบง 90 ครับ นะครับ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ครับ ฝนตกครับพ่นทางใบ จริงๆมันต้องไม่มีฝนครับ ถึงพ่นถึงจะได้ผลดีครับ แต่มันได้ออกมาพ่นแล้วมันเหลือแปลงนี้นะครับ แปลงสุดท้ายแล้ว ก็เลยออกมาพ่นให้เสร็จครับ นะครับ ลักษณะ ใบนะครับห้วยบง 90 ครับจะประมาณนี้ครับ มันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบง 90 ระยะเนี่ยค่อนข้างถี่นะครับ แปลงนี้ปลูกถี่ครับ ครับ พ่นแล้วครับ บรรยากาศฝนตกปล่อยๆครับ ช่วงกลางวันวันที่ 18 กันยายน 2567 ครับ นะครับ ให้ปุ๋ยทางใบครับ ให้แบบเปียกๆไปเลยครับ แปลงนี้ก็อายุประมาณสัก น่าจะประมาณ 3 เดือนครับ มีพวงเพชรด้วยนะครับ มีพวงเพชรด้านข้างห้วยบง 90 ครับ มีประมาณไร่หนึ่งครับห้วยบง 90 ของผมปีนี้ปลูกประมาณไร่หนึ่ง ปลูกขยายไว้ทำพันธุ์ครับ จะมาหว่าน 12630 ท็อปวันนะครับ อีกไร่หนึ่ง จะ อีกสักประมาณ 25 กิโล 30 กิโลครับ จะมาหว่านอีกรอบหนึ่งใช้เครื่องหว่านครับ เราฉีดปุ๋ยออกเสร็จเนี่ยก็จะมาหว่านครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ไม่หนักครับปล่อยๆครับ คนงานฉีดครับ ครับ ไปถ่าย โห ต้นพันธุ์ก็น่าจะเริ่มตัดได้ประมาณมกรากุมภาปีหน้าครับ ปี68น่าจะมีพอมีแบ่ง ช่วงนี้ก็ต้นยังไม่โตครับ ต้นประมาณ3เดือน ต้นได้สักประมาณ 7-8 เดือนก็ตัดขยายได้แล้วครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ รอนะครับ มกราปีหน้าครับสำหรับห้วยบง 90 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมที่ติดตามครับ สวัสดีครับ